ตอนนั้นเนี่ย ตอนหลายปีอ่ะเราจะรู้คำว่า high risk high return ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีคำนี้มาโดยตลอด แต่พอมาเจอ Smartfinn ค่ะการลงทุนแบบนี้มันมีเพิ่มมาหนึ่งประโยคก็คือ low risk high return
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าแบบการลงทุนนะคะมันจะได้ผลตอบแทนที่สูง แต่มันเกิดความมั่นใจปลอดภัยอะค่ะ รวมทั้งแบบ process วิธีการดำเนินการมันก็ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากเรียบง่าย ระบบของ Smartfinn ดีมากเลย จนทำให้แบบพี่อะสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆ หรือนักลงทุนคนอื่นอะมาลงทุนแบบนี้ เรารู้อยู่ว่าถ้าเราไปฝากเงินฝากธรรมดามันก็0 จุด
อืม
dot dot เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามาลงใน SmartFin ดีกว่า
ใช่ค่ะ ปกติความเสี่ยงมันจะสูง แต่อันเนี้ยความเสี่ยงน้อยมาก ประทับใจทั้งเรื่องผลตอบแทนและ process ในการดำเนินงานที่มันไม่วุ่นวายซับซ้อน ก่อนอื่นเนี่ยเขาคัด ไอ้สินทรัพย์ที่จะมาลงทุนอยู่แล้วนะเราเชื่อมือในการทรัพย์เพราะทราบมาว่าโอ้โหคัดหลายอย่างที่ตกไป เพราะฉะนั้นทรัพย์ที่มาถึงนักลงทุนเนี่ยมันจะดีอยู่แล้ว แล้วก็ process อะค่ะจะมีคนมาบริการ ถ้าเราไปทำเองมันจะวุ่นวายมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะ Smartfinn เรื่องระบบของ process ตั้งแต่ก่อนที่เราจะลงทุนมันเป็นขั้นตอน แล้วตอนที่เราลงทุนจนถึงว่าทรัพย์มาเนี่ยเขาก็จะติดต่อเรามาโดยตลอด แล้วจนแบบเอามาให้เราเลยค่ะ มันทำให้เวลาพี่จุ๋มอะไปบอกเพื่อนๆ หรือนักลงทุนอื่นเนี่ยเราสบายใจที่จะบอกต่อ
อืม
เพราะว่าถ้าระบบไม่ดีเงี้ยเราอาจจะไม่กล้าบอกต่อค่ะ
แต่เราเสียชื่อเราด้วย
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณ Smartfinn ค่ะ